You and I go hard at each other like we're going to war. You and I go rough, we keep throwing things and slamming.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเรียนภาษาอังกฤษกับ Teacher Root นะครับ วันนี้มีคำศัพท์ที่จะมานำเสนอกันนะครับ คำนั้นได้แก่คำว่า fascinate นะครับ fascinate นะครับ fascinate นะครับ F A S C I N A T E นะครับ F A S C I N A T E นะครับ fascinate นะครับ fascinate คำนี้เป็น verb นะครับ หรือเป็นกริยานั่นเองนะครับแปลว่าหลงไหลนะครับทำให้หลงไหลนะครับหลงไหลนะครับทำให้หลงไหลนะครับลองมาดูประโยคตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นคำว่า his stories นะครับ his stories fascinated me for hours นะครับ his stories fascinated me for hours นะครับเรื่องของเขาเนี่ยโอ้โหทำให้ฉันหลงไหลไปหลายชั่วโมงเลยก็คือชอบนั่นเองนะครับแบบว่าโอ้โหชอบเรื่องของเขามากนะครับหลงไหลนะครับเป็นเวลาหลายชั่วโมงเลยนะครับ อีกรอบนะครับ fascinate นะครับ fascinate นะครับ fascinate F A S C I N A T E นะครับ fascinate F A S C I N A T E เป็น verb นะครับ แปลว่าทำให้หลงไหลนะครับ เอาล่ะสำหรับครั้งนี้ก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับ แล้วมีโอกาสหน้าเดี๋ยวคำศัพท์ใหม่ๆมาฝากกันอีกนะครับ
You and I go hard at each other like we're going to war. You and I go rough, we keep throwing things and slamming.